วันนี้เรามารีวิวการต่อเติมบ้านนะคะ ที่ญี่ปุ่น เป็นบ้านหลังที่สองนะคะ ตอนนี้เวลาก็จะประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ต่อเติมบ้าน ช่องนี้ก็จะเป็นช่องน้องใหม่นะคะ ยังฝึกทำหัดถ่ายค่ะ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ วันนี้ทำกำแพงตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นฝนตกทุกวันค่ะ ตกวันเว้นวัน ช่างก็มาบ้างไม่มาบ้าง ทำงานไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ คนญี่ปุ่นนะคะจะชอบความเป็นส่วนตัว กำแพงบ้านนี่ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่บางคนเขาก็ไม่ทำเหมือนบ้านหลังอื่นๆ แต่ว่าบ้านเราแฟนเป็นคนชอบความส่วนตัวสูงค่ะ เขาก็เลยสั่งทำกำแพงที่แบบมีขนาดที่สูงหน่อย อีกอย่างแถวบ้านก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ เป็นบ้านที่อยู่ชนบทนะคะ อยู่นอกเมือง มีป่ามีภูเขาอยู่ใกล้ๆ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างบ้านนะคะ ต่อเติมยังไม่เสร็จ ก็มีคนมาร้องเรียน <laughs> โทรไปที่หน่วยงานให้มาตรวจสอบ ตรวจสอบบ้านเราว่าทำไมต่อเติมบ้านหลังใหญ่จัง ต่อเติมใหญ่จัง ที่จอดรถ โรงรถ หรือว่าจะทำเป็นสำนักงานอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อจะให้เราจ่ายภาษีเพิ่ม อันนี้ก็จะทำเป็นที่นั่ง เป็นปิ้งย่างบาร์บีคิวค่ะ ก็ยังไม่เสร็จค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ส่วนตรงนี้จะเป็นประตูเปิดตรงครัวของเรานะคะ ทำอาหารทำกับข้าว ก็จะเปิดที่ระบายได้ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นประตูเปิดที่นั่งเล่นโซฟาทีวีนะคะ เปิดออกมาได้ ส่วนแอร์ก็จะเอาออกให้หมด มันเกะกะ จะทำเป็นไทยสไตล์ สไตล์ไทยแลนด์นั่นแหละค่ะ สไตล์บ้านๆ สไตล์อีสาน จะทำเป็นที่นั่งเล่น นั่งเล่น ให้ลูกได้วิ่งเล่น อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่ บรรยากาศยามเย็นนี่ลมเย็น เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว วันพรุ่งนี้ฝนก็จะตก วันนี้ตอนกลางคืนก็จะตกอีก ก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างๆ บ้าน ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เป็นคลิปน้องใหม่ เปิดช่อง YouTube ใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ช่องลูกครึ่งอีสานน้องโกกิค่ะ โกกิคุงค่ะ <laughs> พูดผิด